สำหรับในคลิปนี้นะครับเราจะบอกวิธีในการขึ้นไปรับ quest บนนู้นนั่นเอง ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังหากันไม่เจอว่าเฮ้ยแม่งอยู่เรื่องสูงจะไปยังไงวะ แล้วก็หลังจากที่ผมได้ตรวจสอบพื้นที่แล้ว ไม่มีตรงไหนที่สามารถเข้าไปได้เลยนะครับเนี่ยตรงเนี้ยไม่มีเลยนะ มันไม่มีบันไดและไม่มีทางขึ้นด้วย ดังนั้นผมจะบอกวิธีให้นั่นเอง โดยสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับ เดินมาตรงนี้เลยครับ เห็นชั้นตรงนี้ไหมปีนขึ้นไปเลยครับ เพราะว่าเกมมันทำให้มาอยู่แล้วนะอ่ะปีน ปีน จากนั้นปีนขึ้นตรงนี้ด้วยนะ ปีนนะครับ พอถึงตรงนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องมีอันดับต่อไปก็คือในส่วนของบันไดนั่นเองครับ โดยมาที่ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ craft ซะ1อันเท่านั้นเอง1อันพอละ หลังจากที่ craft เสร็จแล้วนะครับ ก็ ใช้ครับและวางได้เลยครับเนี่ยเห็นป่ะวางปึ้ง จากนั้นก็ปีน ขึ้นไปด้านบนได้เลยนะครับ อันนี้ quest นี้รับได้เท่านี้เลยนะ ส่วนมีหลายๆคนเอ้าเดี๋ยวแล้ว quest นี้ทำได้อะไร ทำไมต้องทำนะครับ เดี๋ยวเรามาพาทำกันจนเสร็จเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวจะเอาให้ดูนะครับว่า ได้อะไรเนาะซึ่งมันเป็นในส่วนของพิมพ์เขียวนั่นเองครับ นี่เลยพิมพ์เขียว นี่พิมพ์เขียวอันนี้เรียกว่าเป็นพิมพ์เขียวชุดสไลด์เซ็ตชุดสไลด์ เดี๋ยวเรากลับไปที่บ้านก่อนฮะเอาล่ะแต่ว่าทีเนี้ยน่าจะมีหลายๆคนสงสัยนะครับว่าไอ้วัสดุตรงเนี้ย หาจากไหนเนื่องจากว่าในตัวเกมเนี่ยมันไม่มีเลยงั้นเดี๋ยวผมจะบอกให้ละกันนะครับเอาแบบสรุปง่ายๆและได้ใจความไหมเราจะต้องหานะครับจากในส่วนของในแผนที่ที่เราไปเก็บสมบัตินะครับซึ่งไอ้ไม้เนี่ยมันจะมีให้เราอยู่แล้วเดี๋ยวผมขอ ปุ๊บเดี๋ยวขอไปอันนี้ก่อนนะครับแต่ไม่มั่นใจนะว่าตรงนี้จะมีหรือเปล่าเพราะว่ามันต้องหากันแบบ เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวผมขอไปหาแป๊บนึงฮะ อันนี้คือเป็นที่ที่ผมยังไม่ได้มาเก็บนะครับเนี่ยจะอยู่ในบ้านหลังนั้นอะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ย คือเผื่อคนงงนะครับว่าอยู่ตรงไหนนะก็มาในเมืองเนี่ยแล้วก็โกลัสเนี่ยครับโกลัสเนี่ยโกเมืองโกลัสเลยเนี่ยเดินออกมาข้างขวาครับเพราะว่าปกติผมเอาตรงนี้เป็นที่ตกปลาอยู่แล้ว เนี่ยครับมันจะอยู่ที่ตรงนี้ครับเดี๋ยวขอปลดล็อกแป๊บหนึ่ง โอเคตอนนี้ผมปลดล็อกได้แล้วนะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวมาดูกันนะว่ามันจะมีหรือเปล่านะอันเนี้ยไม่มั่นใจนะกล่องเครื่องมือ ไม่มีครับอันนี้ไม่มีหมายความว่าต้องไปหาอันอื่นนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยเราจะได้จากไอของประมาณนี้แหละดังนั้นสิ่งที่ต้องทำนะครับก็คือแบบเดินเข้าไปในเมืองไปหาของไปนู่นนี่นั่นนะครับถ้าเจอตรงนี้เมื่อไหร่ไอ้ไม้เนี่ยจะอยู่ที่ในกล่องนี้แหละหลังจากได้ครบแล้วนะครับเราก็ค่อยเอาไปสร้างชุดสไลด์แบบเมื่อกี้ที่เอาให้ดูนั่นเองเนาะก็หวังว่าน่าจะได้ประโยชน์กันไปนะสำหรับคลิปนี้เนาะ